รัฐบาลมอบหมายให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หารือร่วมกับสายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเที่ยวบินให้เพียงพอ และแก้ไขปัญหาตั๋วโดยสารเครื่องบินราคาแพงในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลมอบหมายให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ติดตามสถานการณ์ค่าตั๋วโดยสารเครื่องบินอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงปลายปีและปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งให้หารือร่วมกับสายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเที่ยวบินให้เพียงพอกับปริมาณความต้องการการเดินทางและแก้ไขปัญหาราคาตั๋วแพงในช่วงวันหยุดยาวทั้งนี้จากการติดตามสถานการณ์ตั๋วเครื่องบินพบว่าราคาตั๋วเครื่องบินอาจจะมีราคาสูงในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องด้วยมีการเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารเพิ่มมากขึ้นประกอบกับเครื่องบินที่สายการบินทุกสายมีอยู่ยังมีจำนวนน้อยซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้บริการเครื่องบินเบื้องต้นสายการบินประเทศไทยจะเพิ่มจำนวนเที่ยวบิน สองร้อยสี่สิบเจ็ด เที่ยวบินและมีจำนวนที่นั่งเพิ่มถึง สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่งซึ่งจำนวนที่นั่งที่เพิ่มขึ้นนี้จะมีตั๋วราคาไม่สูงรวมอยู่ด้วยและจะเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจะปรับชนิดเครื่องบินในเส้นทางภูเก็ต กระบี่ เชียงใหม่ และเชียงรายให้มีจำนวนที่นั่งมากขึ้นในบางวันตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนี้จนถึงเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งจะทำให้มีจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าขอให้ประชาชนวางแผนการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากจะมีความต้องการในการเดินทางสูงกว่าในช่วงเวลาปกติจึงทำให้ตั๋วโดยสารมีราคาสูงขึ้นตามความต้องการรวมทั้งขอให้ตรวจสอบราคาค่าโดยสารผ่านช่องทางต่างๆก่อนทำการซื้อโดยเฉพาะการซื้อผ่านตัวแทนออนไลน์หรือ โอ ที เอ ในระยะเวลากระชั้นชิดราคาตั๋วสูงกว่าปกติแนะนำให้ซื้อตั๋วโดยสารตรงกับเว็บไซต์ของสายการบินศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน